ตอนนั้นไม่ใช่ว่าไม่มี ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึง เห็นนี่แหละเห็นว่าฝูงชนหลั่งไหลไปเอา ดอกไม้เอาพวก ธูปเทียนเอาพวก เนี่ยพวกไอ้เงินทองแก้วแหวนเงินทองข้าวของต่างๆไปบูชาองค์ท่านจนมืดฟ้ามัวดิน ไปบูชาพระองค์จนมืดฟ้ามัวดินพระองค์จึงตรัส แก่สงฆ์ทั้งหลายในการที่บูชาพระองค์ด้วยอามิสทานมันไม่มีอานิสงส์มากเหมือนกับ เป็น ปฏิบัติเป็นพุทธบูชาคือบูชาพระตถาคตเจ้านี่ จะเอาดอกไม้พวกนี้มาบูชา มันไม่มีอานิสงส์มากเหมือนกับเป็นการปฏิบัติบูชา พูดผิดเมื่อกี้ใช้คำว่าทาน พอพูดผิด <coughs> เพราะว่าบูชาพระพุทธเจ้า ก็เอาข้าวของ เงินทองดอกไม้ธูปเทียน บูชาพระพุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญ ไม่สรรเสริญเป็นการปฏิบัติบูชา พอวกเข้ามาถ้าปฏิบัติบูชานี้มันทำไมพระพุทธเจ้าจึงยกย่องสรรเสริญก็เพราะว่ามันเป็นราชศรัทธา เป็นศรัทธาธิกะ ศรัทธาธิกะแล้วก็ลงที่เป็นอาจารศรัทธาในเบื้องปลาย แห่งมรรคขั้นต้น ถ้าจะพูดถึง เพราะว่าด้วยความเคารพเทิดทูนภายในตัวนั้นมันจะส่งผลออกมาหมดเลยทั้งภายนอกด้วยกับกิริยาในการเพื่อปฏิบัติด้วยความเอาจริงเอาจัง ไม่ได้มีความว่าเลาะแหละละหลวมใดๆ คือพร้อมด้วยการปฏิบัติด้วยคุณศีล ด้วยคุณสมาธิด้วยคุณปัญญาตัวนั้นที่เรียกว่าบริสุทธิ์ด้วยศีลบริสุทธิ์ด้วยสมาธิบริสุทธิ์ด้วยปัญญา คือมันจะครอบไปหมด ตัวนั้นเมื่อ มหาบุญมหากุศลตัวนี้เข้าสถิตอยู่ที่ใจนี่ มันจะแตกต่างกัน กับที่เป็น ใช้อามิสบูชา เนี่ยคนละอย่างเลย อามิสบูชาก็เหมือนที่เราเห็นทั่วโลกดินแดนมันก็มีอย่างนั้นน่ะ เหมือนพวกเราไปงานศพของพ่อแม่ครูนี่ พวกอามิสบูชานี้จะมีมาก จะเป็นเงินเป็นทองเป็นอะไรผู้มีเงินมีทองก็หลั่งไหลไปทานเป็นคนละหลายล้านเป็น ร้อยล้านพันล้านก็มีในงานของพ่อแม่ครู เราก็ไป ทานกับเขาตามที่กำลังปัญญาของเราใช่ไหมล่ะเรื่องปัจจัยเรามีเท่าไหร่เราก็ไปเหมือนกันที่เป็นอามิสทาน หรือว่าเป็นการบูชาที่เป็นพวกอามิส คือทั้งทานด้วยทั้งบูชาด้วยถ้าจะพูดถึง คือเราขนไปนี้ ไม่ใช่ว่าไปลงทานนี้ไปทานอย่างเดียวนะลุงถ้าจะพูดถึง คือเป็นการบูชาพ่อแม่ครูด้วย เพราะว่าด้วยความเคารพเทิดทูนเราไปเนี่ยเราไปแจกทานไปทำโรงทานเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไปทำโรงทานโดยถ่ายเดียวนั่นนะ ไม่ใช่ว่าทานโดยถ่ายเดียวก็คือบูชาด้วย บูชาคุณของครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ ด้วยสิ่งของสิ่งนี้ที่เป็นอามิสทาน ที่เป็นอามิสที่บูชา ครูบาอาจารย์ด้วยอามิส แล้วก็สิ่งนั้นแลก็กลับมาเป็นการทานให้กับผู้ที่สัญจรไปในงานนั้นๆทำนองนี้นะ อย่างนั้นทานนั้นเราจึงได้สองระดับหนึ่งบูชาคุณของครูบาอาจารย์ด้วยอามิสบูชาสองสิ่งของนั้นก็เลยเป็นทานบารมีที่ว่าเป็นทานที่เป็นอามิส ไม่ใช่ธรรมทาน แต่นี้มันก็ต้องเอามันก็ต้องได้มันก็ต้องทำหมดนะลูกนะถ้าจะบอกว่าเป็นธรรมทานโดยถ่ายเดียวมันก็ไม่ได้อีก มันก็ต้องรวมไปทั้งสองด้านทั้งสองทางเลย ถ้าไปไหนมันก็ต้องเป็น แต่คอยจะสาธุ กับการเทศของครูบาอาจารย์ มันก็หายาก